กราบสวัสดีนะฮะวันนี้ผมต้นกล้านะวันนี้เราจะมากิน อ่าส้มตำนะผมก็ได้ยินเสียงไหมนะฮะ นี่หันไมค์แล้วนะฮะ เป็นตำโคราชนะครับผมก็ อร่อยนะฮะนี่ นะฮะ ใส่ถั่วเยอะๆนะฮะคลิปที่แล้วที่ไอ้แบงค์มัน อ่ากินมะม่วงไปนะก็ไม่รู้ว่าจะกินทำไมนะฮะก็วันนี้เราจะมากินตำโคราชกันนะครับผมนี่นะผมมี สิ่งที่ผมชอบกินนี่ไม่บอกว่าเป็นน้ำอะไรแต่เป็นน้ำอัดลมนั่นแหละเป็นโคลาแต่ไม่บอกว่ายี่ห้ออะไร ฟังเสียง ไม่กล้าเปิดแรง นี่ น่าอร่อย ไม่ค่อยเย็นนะฮะ นี่เรามาลองกินกันครับ พริกแดงๆ อื้อหือ อย่างอร่อยครับผม อื้อหือ มะเขือเทศครับ มะเขือเทศเน้นๆนี่ อื้อหืออร่อย เผ็ด นี่นะฮะ ถั่ว อร่อย นี่นะฮะ เผ็ดสุดยอดเลยครับกินกับน้ำอารมณ์ ทางที่ดีควรกินน้ำเปล่านะครับผม อร่อยนะฮะ ลองคอมเมนต์มานะว่า ต้องการให้ผมพูดอีสาน หรือภาษากลางนะครับผม คอมเมนต์ข้างใต้ อร่อยมาก นี่ไม่ได้ไม่ได้ตำเองนะครับผม ไปซื้อ ตำโคราชในเป็นนะครับผม ลืมซื้อแคบหมูมานะฮะ ขออภัยที่โต๊ะมันเอียงๆนะครับผม เอามาวางบนกล่องนะฮะ หวานมาก นี่อย่าว่าได้น้อยนะครับผม คือ ผมแบ่งไว้ นะฮะ เอามากินคนเดียวไม่หมดหรอกครับ อืม อร่อย ใครที่ดูตอนกลางคืนก็ มาม่านะครับ มาม่าช่วยคุณได้ ถั่วเน้นๆ อืม อร่อย อิ่มแล้วนะฮะ กินทั้งหน้าอารมณ์ ก็ ถ้าใครที่ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ข้างใต้เออผมทำอะไรต่อ กินอะไรต่อนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ เผ็ดครับ บ๊ายบาย